โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ กำลังจะเสร็จแล้ว จริงๆก็ big cleaning ไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงบ้าง ดูข้างบนไหม เดี๋ยวพาไปดูข้างใน สวยมาก โอเค เดี๋ยวไปดูตึกหน้าตึก ครับ ตอนนี้หน้าตึกก็ทำเสร็จแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ห้องว่างก็ยังมีให้เช่าอยู่ โอเค และตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ร้านกาแฟครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะมี cold press นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องว่างให้เช่า นะครับ เหมือนเดิมหนึ่งสองแล้วก็ห้องใหญ่ห้องหนึ่ง ห้องนี้ห้องใหญ่ห้องหนึ่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปคอร์ดแบดกัน อันนี้แม่บ้านนะครับ ติดตาม โอเค คอร์ดแบด เอ้คอร์ดแบดยังไม่ได้ big clean จริงๆก็อีก อาทิตย์หน้าก็มาเล่นได้เลยไหม โอเค เดี๋ยว ยี่สิบสอง soft opening นะครับ แล้วก็ ข้างล่างเดี๋ยวครับไปดูข้างล่างก่อน อันนี้ ทางขึ้นชั้นสอง reception นะครับสำหรับโรงเรียนอัศวะอะไรนะ Active Learning Space โอเค เชอร์ teacher teacher อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำที่นี่จะ อันนี้ยังไม่ได้ big clean แต่ว่าห้องน้ำที่นี่จะมี ห้องอาบน้ำด้วย ที่นี่เนี่ย จะมีห้องอาบน้ำนะครับสำหรับคนที่มาตีแบด
ห้าโมง เหนื่อยไหม
แล้วก็อันนี้ห้องอะไรไม่รู้ ห้องนี้มีคนเช่าไปแล้วใช่ไหมครับสวัสดีครับ ห้องนี้แล้วก็อันนี้เป็นโซน outdoor นะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนสำหรับเด็กๆอ่ะ เป็นโซน outdoor แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องขนของก่อน ไปไปดูข้างบนกันดีกว่า แนะนำโรงเรียนหน่อย teacher
นี่คือโรงแรมอัศวะสาขาสองนะคะ เราจะเปิดตัวด้วยยิม แล้วเราก็มี half day
โอเคระวัง
ตรงนี้จะมีต้นไม้
อันนี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้นไม้เราจะมาเรียงไว้ตรงนี้
ตรงไหน นี่นี่ห้องต้นไม้ใช่ไหม
ใช่มันจะเรียงตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
vision ของอัศวะ
อ๋อ vision ของอัศวะ โอเค ไปต่อ ฮึบ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
ต้นแอปเปิ้ล
อันนี้คือต้นแอปเปิลเพราะว่าหิว ใครหิวก็มากินได้ใช่ไหม ต้นแอปเปิลของไอแซคนิวตันนะเนี่ย
ใช่
แปลว่าอะไรทำไมทำไมถึงต้องมีต้นไม้ตรงนี้
เพราะว่า ต้นไม้คือรากฐาน มีรากฐานของทุกอย่าง เราก็เลยจะเป ให้เด็กเรียนอะไรต้นไม้ที่อาซอสเป็นคนปลูกขึ้นมา
อันนี้อะไรอันนี้หนอนหนอนหนอน
ซึ่งนี่คือแอปเปิ้ล
หนอนมากินแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล แล้วก็จะใส่ลูกหรือใส่ตีลงมาตรงนี้แล้วก็มีหนอนออกมาจากต้นแอปเปิ้ล สาเหตุที่เป็นหนอน
เป็นหนอนเพราะว่า
ก็คือตรงนี้จะเห็นว่าเราอ่ะจะมีหลาย texture เป็น sensory ให้เด็กเดินแล้วก็สัมผัสได้
อ่าเฮ้ยอันอันนี้อันนี้เป็นหญ้าหญ้าปลอม
ก็มีกระเทียม อันนี้ก็จะแบบนิ่มๆให้เด็กได้สัมผัส
เอ้ยดีนะ
เพราะว่าที่เราทำแบบนี้เพราะว่า sensory คือรากฐานแล้วก็เป็นสิ่งแรกที่เด็กตั้งแต่เกิดมาจะต้องเรียนรู้ประสาทสัมผัส
โอเคไปต่อไปห้องไฮไลท์ก่อนเดี๋ยว
อันนี้คือห้อง
เอาไหนเอาห้องเอาห้องใหญ่ก่อนไหม เอาไปห้องใหญ่ก่อนดีกว่าไปเอานี้ห้องซ้ายก่อนก็ได้ ห้องซ้ายก่อน
ซ้าย
ห้องซ้ายอยู่นี่อันนี้อันนี้ด้านขวาค่ะ ห้องซ้ายอยู่นี่ <laughs> หมื่นทาง
อืมห้องนี้ก็เป็นของกระจกโหอันนี้ก็
อ่ะ ไหนไหนเอ้ยโอ้โห
ปีแล้ว
ข้างบนอะไรครับเนี่ย
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้
โอ้โห เป็น ทรี ดี เลยนะ
ก็มี เรนโบว์
แล้วก็เป็น rainbow อันนี้คืออันนี้คือห้องห้องอะไรห้อง play group โอเคไปต่อ แล้วก็ ตรงนี้ห้อง play group ไอ้ตอนนั้นพามาแล้วแต่ยังไม่เสร็จใช่ไหม โอเคไหนเชื่อแนะนำหน่อยอันนี้มีอะไรบ้าง
ห้องยิม อันนี้เป็นห้องยิมห้องยิมก็คือจริงๆเราไม่อยากให้เรียกว่ายิมมันคือห้อง อ่า Little Survival ก็คือเด็กเล็กจะมาฝึกเอาตัวรอดในห้องนี้
Little Survival
เอาตัวรอดในโลกแห่งความเป็นจริง
แล้วถ้าตัวไม่รอดอะ
ทุกคนทำได้สู้ค่ะ
แล้วก็ โอ้ยทัศนคติ number one อันนี้อัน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 นี้นี่ไอก็ปีนได้เนี่ยลองปีนมาแล้วยังไม่พัง
เราจะต้องให้เด็กแข็งแรง เราจะต้องให้เด็กแข็งแรงเพื่อไปใช้ในโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
เอ๊ะ
ของเล่นเยอะจัง
ก็
ตอนสมัยไอเรียนเด็กๆไม่เห็นมีดีๆอย่างนี้บ้างเลย
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วต้องตามไปโลก
โอเคอันนี้อะไร
อันนั้นคือห้องที่ไว้เรียน private ห้องนี้จะเหมือนข้างๆ
เหรอ โอเคเดี๋ยว
จริงๆเดี๋ยวตรงนั้นจะมีไวท์บอร์ดมา
อันไหนอันนี้อันนี้คือห้อง private แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีไว้บอร์ด
ใช่ก็เดี๋ยวจะมี ไวท์บอร์ดมาแล้วก็
แล้วก็อะไร
ตรงนี้ก็จะมี
อ๋อไฟไฟยังไม่ได้ติด อ๋อโอเค
แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นกระจกไวท์บอร์ดเพราะว่าเราสั่งทำพิเศษนะคะมันเป็นกระจกรุ่นพิเศษเพราะมันเป็นกระจก temper แล้วก็ กระจก temper คือกระจกที่มันจะไม่แตกออกมาเราเรียกว่า
กระจก temper ก็คือกระจกที่สวดมีพระแล้วก็สวดมนต์อยู่
เราก็ เราก็จะเป็นกระจกที่เป็นสามารถเขียนได้เป็นไวท์บอร์ดแล้วก็เป็นแม่เหล็กได้ที่เราสั่งทำพิเศษเพื่อเด็กๆของเรา
กระจก temper ที่มีพระอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นกระจกไวท์บอร์ดรุ่นใหม่
อันนั้น temple อันนั้น temple อันนั้น temple ไม่ไม่แก้มุก
อ๋อ โทษโทษดูนี่
ไม่แก้มุกเลยเล่นนักสองรอบเสียใจมาก ปิดไฟได้อันนี้อันนี้เห็นแล้วใช่ไหม อันนี้เหมือนกัน เฮ้ยทำไมอันนี้มีกระจกข้างๆด้วย
เพราะว่าห้องนั้นเป็นห้องมิโดค่ะ ที่เราจะใช้ห้องนี้สำหรับในการสอนเด็กแรกเกิด
Needle ที่แปลว่าเข็ม
นีโดที่เป็นเด็ก
อ๋อ needle ที่แปล
ใช่เพราะว่า อ่าเราจะใช้ห้องนี้ในการสอนเด็กเล็กก็คือเด็กเขาต้องใช้รางนี้ในการจับตัวเอง
โอเค อ่า
แล้วก็เขาก็จะเห็นกระจกเห็นหน้าตัวเองเห็นเท้าตัวเอง
โอเคไปต่อ แล้วก็มีห้องอะไรครับ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้วันนั้นผมมาคุมเขาทาสี ห้องนี้นะครับ อ่า มาคุมเฉยๆไม่ได้ทาเองหรอก อันนี้คือห้องอะไรห้องห้องธรรมดา ห้องนอน something something ไปต่อ อ่ะเชื่อแฟนแนะนำมีเดี๋ยวมี music class ด้วยใช่ไหม อันนี้ห้องอะไรห้องน้ำเด็กเฮ้ยห้องน้ำเด็กน่ารัก
อื
สวัสดีครับ
ม ไม้ไหนอ่ะ
โอเคของมาส่งเดี๋ยวพาทัวร์เอง นี่นะครับโอ้ยติด ห้องน้ำเด็กๆมีที่อาบน้ำด้วย พื้นน่ารักมาก อุ้ยโอชิ ไปต่อ ห้องครู แล้วก็ห้องอันนี้น่าจะห้องดนตรีมั้งไม่แน่ใจคืออะไร เปียโนไว้ห้องไหนครับ โอเคได้ห้องดนตรีละ เอามาส่งเปียโนพอดี โอเคครับก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาติดต่อเรียนนะครับก็ติดต่อได้ทางเพจนะครับอัศวะ Active Learning นะครับหรือว่าอัศวะ Learning Space ได้